เอออ่ะไปดูได้แล้วเว้ย
อีกมุมนึง
I'm looking at a small group of tangos.
ฮ่าไงล่ะ โหดจัดอะ
โอ้โหหายอีกตัวเดียว
<laughs> ข้างบนมีข้างบนมี
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
สไนด์แน่เลยไปว่า
เออสไนป์เฮ้ยนี่เหมือนทำแล้วเลยว่ะ
นั่นไงไม่เห็นเอ้ยเอ้ย เยอะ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 ลงก่อนลงก่อนลงก่อน
ไม่เหมือนทำแล้วเลยว่ะ หลบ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 ค่อยๆไปค่อยๆไป หาก่อนเลย
Eyes on a small group of tangos.
ตายแล้วสไนด์ โอ้โห
Looking at a small group of tangos.
โอ้โห ม่วงก็ มีอื้อ
Eyes on a small group of tangos.
เออตาย พี่เตียนดูโดนยัง
อืมอืม
Looking at a small group of tangos.
แท็กไม่เห็นแล้วเนี่ย
โอ้โห สไนด์สอง มันกลับไม่ให้รอดกลับไปเลยไงวะ
Eyes on a small group of tangos.
โอ้โห นี่มันบ้านเจ้าพ่อใหญ่เลยนี่ ว่ะ
Looking at a small group of tangos.
อืม
โอ้ย เป็นโคตรเยอะเลย
ไอตอนนั้นที่มา ไม่มีตัวม่วงนะ มาร้อยกว่าตัว โอ้โห
อ๋อมันมันทะเลาะมันทะเลาะกันอยู่นี่ อ๋อใช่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  ตัวม่วงเหมือนเหมือนตัวม่วงมันมันมันมายึดบ้านอ่ะมันใจนี่มันตรวจสอบบ้านอ่ะ เอาไงเนี่ย ต้องฆ่าฆ่าฆ่าฮะ
อ่ะออกเกม <laughs> ออกเกม
ไม่ออกว่ะไม่ไม่ออกอ่ะ ฆ่าทีละตัว น่าจะไหวอยู่ ให้ไปเสียงเกียร์คนเดียวนะไปแล้ว
เออเอาอธิบาย
<laughs> โหแม่งโคตรเยอะเลย
มันยิงข้างบนก่อนอะข้างบน หมดละ
ยอมอ่ะ
Deploying drone.
ข้างบนตัวหนึ่งหายไปละ
อ้าวพี่เสียงเปิดเหรอ
เปล่ามันยิงกันเองมันยิงกันเอง
อ๋อมันยิงกันเอง รอให้ม่วงตายก่อน
สวมรอยเลยสวมรอยเลย อย่าไปยิงม่วงยิงแดงเอา
Target down.
หัดยิงไม่โดนยิงแม่งมันเป็นชุดเลย
ม่วงใกล้ตายแล้วหมดแล้ว เห็นเห็น
โอ้ข้างหลังมาข้างหลังมา
Fucking hell!
ตายอ่ะพี่อ้าวตายเหรอ
เนี่ย ตายดิข้างหลังมา
ม่วงเหรอ
Shit.
ม่วงเหรอ
ม่วงไง
Trinidad decided to show up to fight.
ม่วงมันเห็นได้ไงวะ มันยิงกันเองกันนะ
เออเมื่อกี้มันยิงกันเอง ดักอยู่ข้างหน้าตัวหนึ่งขวามือ
พี่เกิดใหม่แล้วเหรอ
ยังกดกด
ยังเหรอ หลังมาโอ้โห
Watch it, that thing's about to blow.
อืมแอบก่อนไหม ออกมาข้างหลังก่อนพี่ออกมาข้างหลัง เมื่อกี้ไปข้างหลังก็ได้อยู่ แต่ข้างหน้าไม่น่ารอด
ปะ
มา
Target down.
มันกำลังหายอยู่ให้ม่วงหายก่อน
ข้างบนข้างบนข้างบนเป็นตัวแดง ตัวในบนหัว
หามันยิงไงดีแล้วมัน เห็นเราเฉยเลย
Eyes on a small group of tangos.
มันให้ไปเอาอะไรเนี่ย
จะไปยิงมันยังไงวะเนี่ย โยนระเบิดแม่ง
Target number ten, there.
ตอนนี้มีทางเข้า โหม่วงมาเพียบเลย
อ้าว quest หายไปแล้วอะ
เออ
ไงวะ ไม่เข้าใจวะ
โมเอาหลังมาพี่โอ้โมเอาหลังมา
That tango's down.
มันยิงยิงยิงเยอะด้วย อะไรวะเนี่ย
น่าจะพลาดอะไรไปสักอย่าง
เหมือนมันเหมือนมันมันเหมือนเหมือนต้องให้ยิงสิให้มันยิงกันเองก่อนนะนะ แล้วเราค่อยแล้วเราค่อยยิงสีสีแดงทีหลัง
ไม่รู้อ่ะ
แปลว่าน่าใช่นะ ไม่ทันละ ม่วงยึดบ้านละ
เยอะๆชิบหายเยอะแยะเลยดูดิ
สเตลอย่างเดียวเลย
หลังหลังหลัง เอาฮอแล้วเป็นกันเถอะ
ป่ะ พี่เจียนเข้าฮอเดี๋ยวไปยิงระเบิดแม่งเลย มันเคี้ยวแม่งนะ ขับเลยมึง
Pilot.
ยิงนี่ยิงนี่ยิงนี่ให้หมดเลยให้หมด
ปั่นเคี้ยวชิบหายแม่งเอ้ยไปเลยขับไปหน้าขับไปหน้า เฮ้ย
Tenemos detectados a soldados yanquis en la zona. Elimínenlos.
ไปไหนต่อออกกันไหม
นะ
ออกไหม
เออออกคนฮอนี่แหละ
All right, Sky
เฮ้ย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 
open.
โอ้ยเกือบตาย โอ้โหแล้วมีเจะต่ำเลยนะ
I got at least twenty tangos.
ละ